อันนี้เราจะเรียนเรื่องพระบรมราโชวาทและหลักการทรงงานนะคะลูก อ่าเรามาดูอันแรกเลย พอเราเรียนพระบรมราโชวาทแล้วเราจะมีการยกตัวอย่างประกอบ แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันทุกอัน หนูสามารถไปอ่านพระบรมราโชวาททั้งหมดได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มีครูบางท่านเขาทำไว้ใน เอกสารเว็บไซต์ของท่านเองนะคะ เราก็สามารถไปศึกษาได้นะคะ ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกเนี่ยแค่หัวข้อแรกก็จะเรียนหมดวันแล้ว เดี๋ยวครูจะมีเรื่องเล่าด้วย การใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้นจะเป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของของผู้ประหยัดเอง ของผู้ประหยัดเองอ่ะและครอบครัวช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า การประหยัดดังกล่าวนี้จะมีผลดีไม่เฉพาะแก่ผู้ประหยัดเท่านั้น ยังเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วย เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันขึ้นปีใหม่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง อ่ะนักเรียน นักเรียนดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายอย่างประหยัด นักเรียนคิดว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเราใช้จ่ายอย่างประหยัดได้ยังคะลูก ไม่ และทีนี้เราจะแก้ไขตัวเราเองยังไง เรามีวิธีการไหมคะว่าเราจะแก้ไขตัวเราเองแบบไหนให้เรามีโมเมนต์แบบเฮ้ยฉันต้องประหยัด สมมติว่าฉันได้เงินมากินโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ให้มา เอ่อ ห้าสิบบาท แต่ว่าเรามาเจอข้าวที่โรงเรียน ยี่สิบบาท น้ำอีกสิบบาท กลายเป็น สามสิบบาท ถ้าเกิดว่าเราไม่กินขนมเพิ่มเติม เราจะเหลือเงินกลับบ้าน ยี่สิบบาท แล้วเราเอา ยี่สิบบาทของเราเนี่ยไปเก็บออม เราเรียกว่าประหยัดแล้วยังคะลูก เรา อ่า ประหยัดแล้ว แต่พวกเรายังไม่ได้ทำใช่หรือใช่ มีทำบ้างไม่ทำบ้าง อ่า นั่นแหละ อ่า ก็เป็นวิธีการประหยัดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเราเอาข้าวจากบ้านไปโรงเรียนแล้วเรามากินขนมแทนใช่หรือไม่ หรือ อ่า นะคะ เราอาจจะซื้อขนมแค่ ยี่สิบบาท น้ำสิบบาท มีค่าเท่าเดิมเลย <laughs> อ่า โอเค นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ นักเรียนเปิดกล้องได้เลยนะคะลูก เปิดกล้องยัง เปิดกล้องมาโชว์หน้าสวยๆกันหน่อยสิ อ่ะ เดี๋ยวครูจะไล่ดูทุกคนเลยนะคะ ว่ามีใครเปิดกล้องบ้าง อ่ะ การอเนกเปิดกล้องแต่กล้องเธอแดงนะคะ บอกกล้องเสียไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าเอาอะไรไปแปะอะไรไว้ อ่ะ นักเรียนคะ งานที่เรา <laughs> ใครเปิด อ่ะ บวกแล้ว การอเนกบวกให้แล้ว เออ อลังการงานสร้าง อ่ะ สรุปแล้วไม่มีใครเปิดเลย เฮ้ย มีเทพิทักษ์เปิดใช่ไหม เทพิทักษ์ ถ่ายละครที่ไหนล่ะ เทพิทักษ์ บ้า ได้มาสอนราม <laughs> ชอบแกล้งเพื่อนเหรอ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีวิธีการ เอ่อ ประหยัด ประหยัด ประหยัดที่ผสมผสานกับการออมนะคะ แต่ทีเนี้ยครูไม่รู้ว่าดีที่สุดหรือเปล่า ให้นักเรียนวิเคราะห์เอาเองนะคะ อ่ะ เห็นไหมดูผมครูก็ปลิว เฮ้ย ข้างหลังครูดูดีมากเลยอะ มันเป็นแบบฟิล อยู่โรงเรียน มันเป็นแบบฟิลเตอร์ใช่ไหมเนี่ย ฮะ อันนี้คือฟิลเตอร์ปะ ที่มันแบบหลังเบลออะ เออเออ แล้วพอหน้าครูจะไปส่องข้างหน้าก็มองไม่เห็นเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เอาแต่หน้าครูพอ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ อ่ะ นักเรียนฟังแล้วนักเรียนวิเคราะห์ข้อมูลว่าสิ่งที่ครูสื่อสารให้พวกเราฟังเนี่ยเป็นยังไง บ้านใครเปิดทีวีเสียงดังจ๊ะ แล้วไหม เอ้ยอย่าอย่ามาเสียงดังฉันอัดฉันอัดคลิปวิดีโอด้วยเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่รู้แกไม่รู้หรอกว่าอะไรหรอกอ่ะทีนี้อ่ะนักเรียนดูฟังต่อ
เฮ้ยเบาหน่อยสิ
อ่ะฟังต่อนะคะลูกทีนี้มันจะมีรูปแบบของงานที่เราเกิดขึ้นทำยังไงก็ของพวกเราเนี่ยคือเป็นเคสที่ ของครูของครูเองเลยนะคะที่วิธีการประหยัดถามว่าครูประหยัดแบบไหนนักเรียนฟังให้ดีนะว่ามันเกิดการประหยัดจริงหรือเปล่า อ่ะอย่างครูเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบซื้อที่ดิน คนที่จะซื้อที่ดินได้ต้องมีเงินใช่หรือไม่ใช่เปล่า อ่านะคะทีนี้จะทำยังไงแล้วเราจะหาเงินจากไหนมาซื้อที่ดินซึ่งจริงๆครูเป็นคนที่ไม่มีเงินที่จะซื้อเพียงพอที่จะซื้อที่ดินได้เพราะเวลาเราจะซื้อที่ดินเนี่ยอ่าเพราะเวลาเราจะซื้อที่ดินเนี่ยที่ดินมันราคาหลักแสนใช่หรือใช่ หลักแสนหลักแสนที่ดินอะผืนหนึ่งอะเออนะคะแต่ครูมีเงินเดือนแค่หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยใช่ไหมคะ อ่าครูมีเงินเดือนเท่านี้หมื่นกว่าบาทถ้าสมมติว่าจิ๋วอยากขายที่ดินให้ครูหนึ่งแปลงในวันพรุ่งนี้เงินเดือนครูแค่หมื่นหนึ่งครูซื้อในวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ นั่นสิ <coughs> นั่นน่ะสิงั้นแสดงว่าเราก็จะไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อที่ดินของคนอื่นดังนั้นเราต้องใช้วิธีการเก็บอะไรลูก ไม่ใช่ ขายยาอะไรล่ะเออนี่อัดคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะ อ่ะทีนี้ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้เป็นแค่แนวคิดอ่าเพราะว่ามันมีคนที่หลงผิดสามารถขายยาได้แต่จิ๋วไม่ทำใช่หรือใช่ จิ๋วอ่า โอ้โอเคดีมากเลิศเลิศอ่าเลิศอลังการเอ๊ะน่าเชื่อถือหรือเปล่าเนี่ย อย่าหัวเราะเบาๆอย่าหัวเราะเบาๆอ่ะทีนี้ อ่าฟังต่อแล้วทีเนี้ยครูก็เลยใช้วิธีการกู้เงินเหมือนที่จิ๋วบอกตอนแรกถูกต้องกู้เงินทีนี้กู้ยังไงอ่ะครูเคยกู้มาแล้วแล้วครูมีที่ดินมาทั้งหมดสามแปลงเฮ้ยเยอะไหมสามแปลงสามแปลงแสดงว่าสามพื้นที่ เยอะไหมคะสามแปลง ปกติอ่าปกติแค่แปลงเดียวก็เยอะแล้วเนาะกว่าเราจะหามาได้เงี้ยอ่ะทีนี้ทำยังไงวิธีการของครูครูเนี่ยก็กู้เงินมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อที่ดินนะคะกู้มาสองแสน อ่าสองแสนนี่คือกู้กู้กู้เสร็จปุ๊บเอาตังค์ไปจ่ายแล้วก็ได้ที่ดินกลับคืนมาทีนี้วิธีการเวลาเรากู้เนี่ยเราต้องใช้เงินให้หมดเร็วมากที่สุดเพราะว่าการกู้จะมีดอกเบี้ยใช่หรือไม่ใช่ไหมคะการกู้การกู้จะมีดอกเบี้ยใช่ไหม เงียบการกู้ยืมเงินจะมีดอกเบี้ยใช่ไหมคะการกู้ยืมเงินอ่าในเมื่อการกู้ยืมเงินมีดอกเบี้ยอ่านักเรียนคะ อ่านอกระบบยิ่งดีเลยจ่ายเพลินเลยอะไรเงี้ยอ่าทีนี้พอกู้เงินมาดอกเบี้ยของครูจะเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ครูก็ต้องใช้หนี้วิธีการใช้หนี้ของครูก็คือเงินเดือนสมัยก่อนครูจะมีเงินเดือนมากกว่านี้ตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่เมื่อก่อนจะมี สองหมื่นห้าพัน นักเรียนฟังให้ดีนะครูก็จะใช้เงินต้นเดือนละเงินต้นนะเฉพาะเงินต้นเดือนละ เก้าพั นี่ต้องทำเดือนละ เก้าพัน เห็นไหมคะ ใช้ไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจนกว่าใกล้จะหมด เพราะว่าถ้าเดือนละ เก้าพัน สมมติว่าคุณมีหนี้ สองแสน ใช่ไหมคะลูก อ่า คุณจะมีอุปกรณ์พิเศษคือเครื่องคิดเลข <laughs> แต่เรียนคณิตไม่ต้องใช้นะคะ อ่ะ เอ่อ หารเดือนละ เก้าพัน ใช้ระยะเวลา ยี่สิบสอง เดือน ยี่สิบสอง เดือนก็คือถ้า หนึ่ง ปีปุ๊บหารด้วย สิบสอง หนึ่ง ปี เก้า เดือนนะ โดยประมาณที่คุณจะต้องใช้หนี้ มันก็จะหมดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าหนูใช้หนี้น้อย ดอกเบี้ยมันก็จะทวีคูณ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินต้นก็ไม่หมดสักที ดอกเบี้ยก็จะบานปลาย ดังนั้นคือคนที่เป็นหนี้ควรจะต้องหาเงินมาใช้หนี้ในปริมาณที่มากๆ ก็คือส่งเงินต้นเยอะๆ เข้าใจความหมายไหมคะลูก เข้าใจเปล่า อ่า พอเข้าใจ คนอื่นล่ะคะลูก ดวงทิพย์ อภิสรา เทพพิเทพพิทักษ์ เข้าใจกันไหมคะลูก พิชยา อ่ะ พอเข้าใจกันไหมคะ อ่า เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ โอเค ยังมีใครไม่ฟังบ้าง มีใครไม่ได้ฟังบ้าง ทีนี้มา อ่า กันนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวใส่ร้ายเพื่อน เออ เดี๋ยวใส่ร้ายเพื่อน เฮ้ย ห้ามพูดคำหยาบนะ อ่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีเคสอีกอันหนึ่งก็คือ โอ้ พัดลม พัดลมบ้านใครแรงมากเลยอ่ะ เออ เบาๆ เบาๆหน่อย เออ อ่ะ และทีนี้มีอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือเราส่งเงิน เออ ส่งเงินต้นเยอะๆ ฟังต่อนะคะลูก เราส่งเงินต้นเยอะๆ แล้วมีอีกวิธีหนึ่ง เฮ้ย ครูไม่ส่งเงินต้นเยอะ แต่ว่าครู ครูก็ส่งเงินต้นปกติ ฟัง เสียงพัดลมเบานิดนึง พัดลมบ้านใคร อ่ะ ครูใช้วิธีการอย่างนี้ค่ะ นักเรียนสามารถเปิดไมค์คุยครูได้นะ ถ้า ถ้าถึงเวลาที่ครูถาม ครูใช้วิธีการสมมติว่าครูมีเงินต้นอยู่ ครูมีเงินต้นอยู่ฟังให้ดี ครูมีเงินต้นอยู่ สามแสน เป็นเงินที่ครูเอาไปฝาก นักเรียนเคยเห็นวิธีการเล่นหุ้นไหม การเล่นหุ้นที่ครูเคยพูดเมื่อก่อนตอนมหนึ่งอะค่ะ มันจะมีกระดานหุ้นเยอะๆๆๆๆ เคยเจอไหมคะ เคยได้ยินไหม อา ๆ นั่นแหละ ๆ แต่ อ่า เรียนอยู่ แต่ทีเนี้ยเล่นหุ้น ครูก็จะไม่ใช้วิธีการเล่นหุ้นที่มันดูเสี่ยง เพราะว่าการเล่นหุ้นแบบนั้นน่ะ เราไม่รู้ว่าบริษัทนั้นจะล้มละลาย หรือว่าจะประกอบผลธุรกิจได้กำไรดีไม่ดี เพราะเราไม่ใช่นัก นักลงทุนที่แบบ เฮ้ย เหมือนเอาเงินไปต่อเงินอะ เราต้องเจ๋งจริง ๆ นะคะ เราถึงจะทำงานได้ แต่ แต่ในอนาคตข้างหน้าครูอาจจะทำก็ได้ ครูเริ่มมีหุ้นหนึ่งอัน ก็คือหุ้นของปตท. ซึ่งซื้อมาแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น แล้วได้เงินปันผลด้วยนะคะ ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท ห้าสิบสี่ บาท สี่สิบห้า บาท ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ก็คือได้ ได้เงินค่าหุ้นมา ก็คือเป็นเงินปันผลที่บริษัทเนี่ยประกอบธุรกิจแล้วมีผลกำไร แต่ถ้าเกิดว่าครูลงทุนซื้อหุ้นมากกว่านี้ มากกว่านี้ นักเรียนเข้าใจคำว่ามากกว่านี้ เอ่อ มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทที่ครูลงทุนไป ครูลงทุน สิบ ล้าน ครูจะได้เงินคืนกลับมาหลักพันหลักหมื่น นี่คือเงินปันผลก็คือเป็นกำไรจากการประกอบธุรกิจของบริษัทนั้น แสดงว่าปตท.มีกำไรอยู่ไหมคะลูก มีกำไรไหม เพราะถ้าครูได้เงินปันผล ถ้าครูได้เงินปันผลแสดงว่าปตท.มีกำไรนะคะ ครูก็ได้เงินมาแล้วนะคะ แสดงว่า เอ้ย ครูถึงแม้มันจะแค่ร้อยกว่าบาท อ่า ถึงแม้ว่ามันจะได้แค่ร้อยกว่าบาท แต่ว่าเพราะว่าคุณลงทุนในการซื้อหน่วยลงทุนหรือว่าหุ้นนั้นน้อยใช่หรือใช่ อืม ที่ครูได้ตังค์น้อยเพราะครูลงทุนไปน้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลงทุนเป็น สิบ ล้าน พันล้าน ห้าร้อย ล้าน ก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะได้เงินปันผลคืนกลับมาเยอะ อ่ะทีนี้ครู ครูก็จะลงทุนแค่นั้น เพราะว่ามันเป็นอัตราความเสี่ยง แต่ทีนี้มันมีอีกเคสหนึ่งที่เราลงทุนใหม่ ก็คือครูจะเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ฟังให้ดีนะคะลูก ครูก็จะลงทุนไปซื้อหุ้น ซื้อหุ้นของครูเนี่ยซื้อไป สามแสน หุ้น เอ้ย ไม่ใช่ สามแสน หุ้น สามแสน บาท นักเรียนฟังนะคะ สามแสน บาทนี่ทำยังไง เฮ้ย ครูมีความรู้สึกว่า ทำไมครูจะต้องไปลงทุนอย่างนั้น เพราะว่าการที่คุณซื้อหุ้นเนี่ย เอ่อ คุณจะต้องออกจากการเป็นสมาชิกนะ คุณถึงจะได้เงิน สามแสน นั้นคืนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกเงินก็จะอยู่ในนั้น คุณไม่สามารถนำเงินไปใช้ทำอะไรได้เลยนะคะ นักเรียนเข้าใจตรงนี้ไหมคะ เข้าใจ เข้าใจผล ผลของการที่ครูอธิบายไหมคะลูก ครูลงทุนไป สามแสน อ่า เงินนั้นไม่สามารถเอาออกมาได้นะคะ อ่า โอเค แต่ถ้าเกิดว่า อ่า แต่ถ้าเกิดว่าครูจะเอาเงินออกมา ครูต้องลาออกจากการเป็นสมาชิก โอเค อ่ะ ปิดไมค์ได้ค่ะ อ่ะ ปิดไมค์ได้ พัดลมแรงลูก <chuckles> อ่ะ แล้วทีนี้มาฟังต่อ ทีนี้ครูก็มีความรู้สึก เฮ้ย ถ้าเรามีเงินแค่ สามแสน เนี่ย มันน้อย นักเรียนคิดว่ามันยังน้อยอยู่ไหมคะ อืม ถ้า ถ้าเรามีเงินอยู่แค่ สามแสน เนี่ย ครูยังถือว่ามันน้อยอยู่ นักเรียนคิดว่ามันยังน้อยอยู่ไหมคะ อ่ะ ก็ถือว่าเยอะในระดับที่เราเป็นนักเรียนเนาะ โอเคไหม อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใน ในความรู้สึกครู ครูว่ามันยังน้อยอยู่ มันเกิดความโลภ เอ๊ะ แต่ทีนี้ความโลภของครูทำยังไง ครูอยากมีความรู้สึกว่าครูอยากได้เงินเพิ่มขึ้น ครูก็ใช้วิธีการกู้เงิน เฮ้ย เราเริ่มจะต้องกู้แล้วนะ อ่า กู้มาทำอะไร อ่ะ นักเรียนดู เรามี สามแสน ครูกำลังจะกู้เพิ่มมาอีก หนึ่งแสน นักเรียนดู ดินสอนี่คือ หนึ่งแสน บาท โอเคไหมคะลูก โอเคไหม ใครว่างแคปหน้าจอให้ครูบ้างนะ อ่า ใครว่างแคปหน้าจอให้ครูบ้างนะคะ อ่ะ สามแสน บาทปุ๊บ เราเอา หนึ่งแสน เนี่ย เฮ้ย หนึ่งแสน บาทเนี่ยมีดอกเบี้ยด้วยนะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แพงไหมคะ ร้อยหนึ่งเสีย ห้าบาทห้าสิบตังค์ ห้าสิบสตางค์ แพงไหมคะลูก แพงไหม ร้อยละห้า แต่มันร้อยละห้าต่อปีนะ ก็คือจะไม่เหมือนแบบดอก ดอกตามบ้านอะไรเงี้ย ที่เป็นร้อยละสองต่อเดือนนะคะ เพราะปีหนึ่งก็ ยี่สิบสี่ บาท แต่อันนี้คือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าจุดห้า อ่ะ แล้วทีนี้พอครูกู้มาเสร็จ เงินปันผลเนี่ยค่ะ หุ้นที่ครูถือไว้ สามแสน เนี่ย มันจะมีดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดสองห้า ซึ่งดอกเบี้ยที่ครูจะได้รับน้อยกว่าดอกเบี้ยที่ครูกู้มา ห่างกัน ยี่สิบห้า สตางค์ เพราะ สองห้า ยี่สิบห้า สตางค์กับ ห้าสิบ สตางค์ ก็จะห่างกัน ยี่สิบห้า สตางค์ ดังนั้นครูก็กู้มาเลย กู้มาปุ๊บ เอากู้มารวม เอา เอา หนึ่งแสน เนี่ยมารวมกับ สามแสน กลายเป็นกี่แสนคะลูก กี่แสนคะ สี่แสน ใช่ไหมคะลูก อ่า ทุกคนฟังทันใช่ไหม ทุกคนฟังทันหรือเปล่า ฟังอยู่หรือเปล่า มีใครไม่ได้ฟัง ก็ฟังเนาะ ใครที่ฟังกดไมค์แจ้งครูหน่อยค่ะว่าฟัง คะแนนครูจะให้เฉพาะคนที่เปิดกล้องให้ครูเท่านั้น อ่ะ ฟังอยู่เนาะ อ่า โอเค โอเค ฟัง อ่า โอเค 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 นะคะ อ่ะ ฟังอยู่ ทีนี้พอ สี่แสน ปุ๊บ อ่า โอเค รู้เรื่อง แกก็ปิดเสียงพัดลมก่อน อ่า การนั่นเองปิดเสียงพัดลมก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดไมค์ตอบทีหลัง อ่ะ สี่แสนเนี้ย ดอกเบี้ยที่ครูจะได้รับก็คือ เฮ้ย ครูกู้มาแล้ว หนึ่งแสนเนี่ยกู้ แล้ว หนึ่งแสนก็คือกู้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเข้าไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสนหนึ่งก็ต้องจ่ายไป ปีละ ห้าพันห้าร้อย บาท ฟังให้ดีนะ จ่ายแน่นอน ห้าพันห้าร้อย แต่ที่ สี่แสนเนี่ยครูเอาเงินเนี้ยไปรวมแล้วไง จาก สาม กลายเป็น สี่ นะคะ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครูจะได้รับเงินคืนในสิ้นปี ก็คือเป็นเงินที่ครูต้องได้ เพราะว่าเหมือนเป็นดอกเบี้ย หรือว่าเงินปันผลที่ครูจะพึงได้นะคะ ครูจะได้ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แสดงว่าครูได้เพิ่มไหมคะลูก ครูได้เงินเพิ่มไหม อ่า ครูจะได้เงินเพิ่มนะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท <laughs> ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเราไปลบเลยค่ะ ลบกับอะไร ลบกับดอกเบี้ย ห้าพันห้าร้อย อ่า นักเรียน นี่ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นี่คือส่วนต่าง เอ้ย แสดงว่ายังมีกำไรอยู่ไหมคะ คิดว่ายังมีกำไรอยู่ไหมคะลูก มีกำไรก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เห็นกำไรไหม นี่ไง ปิดตาทำไมล่ะ เพราะว่า สี่แสน ได้ ได้เงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมคะลูก แต่ว่าคุณกู้มา หนึ่งแสน คุณต้องจ่าย ห้าพันห้าร้อย ดังนั้นคุณจะมีกำไร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เจอยัง เจอกำไรคุณยัง เจอ อ่า นั่นแหละ ถามว่าแบบนี้คิดว่าดีไหมคะ คิดว่าดีไหม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ มาได้กำไร แต่ทีนี้ เฮ้ย ครูครับ ถ้าไม่กู้ล่ะ อาจารย์ ถ้าไม่กู้อาจารย์ก็ได้กำไรอยู่แล้วอะ สามแสน ใช่ไหม คูณด้วย ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คุณครูได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าครู ถ้าคุณครูไม่กู้ เห็น เห็นยอดไหมคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มากกว่าที่ครูกู้อีก เพราะว่าตอนที่ครูกู้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แสดงว่าครูเสียผลประโยชน์ไป สองร้อยห้าสิบ บาท ทันไหมคะ เนาะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กู้ เออ อ่า แน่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  มันจะมาทำเสียงทะลึ่งตึงตังไม่ได้นะ จิ๋ว อ่ะ ทีนี้คุณก็จะขาดทุน ถ้าคุณมีเงินแค่ สามแสน คุณจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้มาอีก หนึ่งแสน แล้วคุณไปฝากรวมกัน คุณจะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน แต่คุณก็ต้องไปใช้หนี้ ห้าพันห้าร้อย ด้วย เพราะคุณมีดอกเบี้ยที่คุณกู้มา ดังนั้นคุณจะเหลือเงินแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เฮ้ย พอ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครู ถ้างั้นหนูก็เอาเงิน สามแสน ธรรมดาสิ เพราะว่าหนูได้กำไรมากกว่า สองร้อยห้าสิบ บาท แต่นักเรียนดูผลระยะยาว ฟังให้ดีนะคะ ผลระยะยาวเป็นยังไง เมื่อคุณมีเงินอยู่ในมือ สี่ สี่แสน ในภายใน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีเนี่ยคุณใช้หนี้หมดแล้ว หนึ่งแสน บาท จบ จบ แต่คุณมีตังค์ของคุณเท่าไหร่ สี่แสน มากกว่าเดิม หนึ่งแสน มากกว่าตอนเก่า สามแสน ถ้าคุณยังมี สามแสน อยู่เรื่อยๆ คุณก็จะได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่พอคุณมี สี่แสน ปุ๊บ คุณได้ สองหมื่นหนึ่งพัน พอปีหน้าคุณจะได้เงินเต็มจำนวน คือ สองหมื่น อะไรคะ หนึ่งพัน บาท ทันไหมคะลูก เพราะว่าอ่าเพราะว่าเงินต้นคุณเพิ่ม ดอกเบี้ยคุณก็จะได้รับเพิ่มอ่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นอีกเฮ้ยถ้ามันมีอย่างนี้อีกล่ะ ถ้าครูจะกู้อีกล่ะได้ไหมได้นะคะแต่ครูก็ต้องเสียดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะถ้าครูกู้มาอีกหนึ่งแสนครูมีสี่แล้วครูกู้มาอีกหนึ่งกลายเป็นห้าแสนใช่หรือใช่อ่าห้าแสนเฮ้ยครูคะก็ครูจะกู้อีกเท่าไหร่ครูจะกู้แค่แสนเดียวดังนั้นห้าแสนเนี่ยครูกู้หนึ่งแสนครูก็จ่ายดอกเบี้ยเท่าเดิมคือ ห้าพัน อะไรลูก ห้าพันห้าร้อย ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าครูมีเงินห้าแสนในปีนั้นครูจะมีเงินสองเอ่อสองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเห็นไหมคะเออขอโทษ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ครูจะมีเงินเพิ่มจาก สองหมื่นหนึ่งพัน เป็น สองหมื่นหกพัน เฮ้ยมันเยอะขึ้นไหมคะถ้าเรามีห้าแสนเพราะเงินเออเพราะเงินเราเพิ่มอีก ห้าพัน บาทแต่คุณก็ต้องเสียตังค์ไปอีก ห้าพัน บาทให้กับค่าดอกเบี้ยนะลูก ห้าพันห้าร้อย ปุ๊บเหลือกำไร สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ เห็นไหมคะสองเออสอง สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือกำไร สองหมื่น อ่ะอ่ะ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือกำไรซึ่งกำไรมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมคะลูกเพราะปีที่แล้วเรามีเงิน สี่แสน เรามีกำไรแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แต่พอปีนี้เรามี ห้าแสน เราเลยกลายเป็นมีกำไร สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทกำไรเพิ่มมาอีก ห้าพัน เห็นไหมคะเหตุผลคุ้มไหมคะนักเรียนคิดว่าคุ้มไหมดอกเบี้ย ห้าจุดสองห้า นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะเออฝากธนาคารได้แค่ ศูนย์จุดห้า สตางค์หรือ หนึ่ง บาทเท่านั้นใช่หรือไม่เออแต่ถ้าเราฝากถ้าเรามาฝากที่เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ สองจุดห้า ก็มากกว่าธนาคารอยู่แล้วอะดังนั้นนี่คือวิธีการลงทุนนักเรียนเข้าใจความหมายการลงทุนหรือยังคะอ่าแล้วคิดว่าครูครูคิดผิดหรือคิดถูกในการลงทุนแบบนี้คุยกันมาตั้งนานเออต้องคิดถูกเออเมื่อกี้ใครบอกครูว่าคิดถูกคะบุญบุญสิตาใช่ไหมการอเนกแกบอกคิดผิดย่านะเออบารุณีพพพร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 อะไรนะพรลินีเป็นคนบอกว่าครูคิดถูกใช่ไหมคะลูกอ่าแล้วทุกคนเห็นด้วยกับครูไหมคะอืมแล้วทีนี้มันมีมาเห็นด้วยแล้วทีเนี้ยปัจจุบันเนี้ยครูก็เลยมีเงินสี่แสนแต่เมื่อก่อนเนี่ยครูหนักกว่านี้ครูอะกู้มาสองแสนนักเรียนฟังให้ดีนะสองแสนกลายเป็นว่าครูต้องเสียดอกเบี้ยปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าแสนเดียว ห้าพันห้าร้อย ถ้าสองแสนก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วครูก็ใช้หนี้ไม่เสร็จสักทีอ่ะก็คือเพราะว่าเงินเดือนครูลดลงเมื่อก่อนที่ครูกู้ได้เพราะเงินเดือนครูมี สองหมื่นห้าพัน ครูเลยใช้เดือนละ เก้าพัน แปดพัน ได้แต่ปัจจุบันนี้เงินเดือนครูเหลือ หมื่น หมื่นหกพันแปดร้อย ครูก็ต้องใช้แค่เดือนละ สี่พัน บาทซึ่งมันหายไปเอ่ออีก หกพัน อีกอีกประมาณ ห้าพัน บาท ถ้าครูใช้เดือนละ เก้าพัน สมัยก่อน ดังนั้นเงินต้นครูก็จะลดช้าลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ระยะเวลาในการใช้หนี้ครูก็จะหลายปี ดอกเบี้ยครูก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นครูเคยคิดผิด เพราะว่าครูกู้กี่แสนลูก สองแสนใช่หรือไม่ เพราะเราโลภไง เราอยากได้เงินก้อนเยอะๆ ฟังให้ดีนะ เราอยากได้เงิน สามแสนไวๆ อยากได้เงิน สี่แสนไวๆ เราก็เลยกู้มาเยอะๆเลย เพื่อให้มันมารวมกัน พอรวมกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าคุณใช้หนี้ไม่ทัน ดังนั้นคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีหนี้ท่วมอะไรคะ ท่วมอะไร ท่วมอะไรเอ่ย ท่วมหัวถูกต้อง อ่ะ ดังนี้วิธีการของเราในการออม ถึงเราคิดดีแค่ไหน แต่ถ้าเราออมผิดวิธีเราก็พลาดได้ใช่หรือไม่ ใช่ไหม อ่า ดังนั้นนะ ปัจจุบันนี้ครูก็กลายเป็น เป็นอะไรคะ แบกรับภาระหนี้สิน อ่า แบกรับภาระหนี้สิน เอ่อ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งยังใช้ไม่หมด แล้วครูก็ต้องจ่ายเดือนละแค่ สี่พัน บาท ครูไม่สามารถหาเงินส่วนไหนมาจ่ายได้เร็วกว่านี้เลย เพราะว่าเงินเดือนครูเท่านี้ อ่า เงินเดือนครูเท่านี้ ครูก็ต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นหนี้สินที่พัวพัน แต่ไม่เป็นไร เมื่อเรารู้เคล็ดลับแล้วว่าเราคิดผิด เราต้องเปลี่ยนสเต็ปใหม่ในการออมใหม่ นี่เราคือเราเรียกว่าการประหยัด ดังนั้นทุกวันนี้คือครูก็จะกินใช้อย่างประหยัดไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าบางทีมีสังสรรค์กับเพื่อนบ้างก็เล็กน้อยก็มี แต่คือเป็นอาหารนะลูกไม่ใช่เครื่องดื่ม สุรามึนเมาอะไรพวกนี้ อ่ะ ทีเนี้ยถ้าทุกเราทุกเราทุกคนมองว่าครูคิดถูกแล้ว ครูใช้วิธีการออมที่เหมาะสมแล้ว ดังนั้นพวกเราเนี่ยสามารถเอาอันเนี้ยไปเป็นตัวอย่างได้ ถ้าเกิดว่าใครบรรจุเป็นข้าราชการสามารถได้นะคะ ก็คือออมเงินลักษณะนี้เอาไปไว้ในแหล่งใดแหล่งหนึ่งที่มันสามารถทำให้เรามีดอกเบี้ยขยายผลออกมาเยอะๆ อ่ะ เดี๋ยวครูเล่า จะมีอยู่คนหนึ่งที่ครูรู้จัก เฮ้ย เขาก็ฝากเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนี่เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เป็นข้าราชการครู เพราะมันจะมีอยู่ช่วงบางช่วงที่เขาจะเปิดให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผู้ถือหุ้นกิตติมศักดิ์ ก็คือคนที่มีเงินระดับเยอะๆค่ะ สามารถมาฝากได้นะคะ ถามว่าทำไมเอาคนนอกมา ทำไมไม่เอาพวกครูด้วยกันมา เหตุผลง่ายๆเลยที่เอาคนนอกมา เพราะว่าคนนอกมีเงิน หนูเข้าใจความหมายไหมคะ เข้าใจที่ครูพูดไหมคะ ว่าคนนอกมีเงิน เข้าใจหรือเปล่า อ่า เพราะว่าเงินของเขาเนี่ยเอามาลงทุนในธุรกิจของสหกรณ์ได้ ก็คือเอามาปล่อยกู้กู้ให้พวกครูที่ที่เขากู้กู้กันนี่แหละนะคะ แล้วก็คือครูก็เป็นคนจ่ายดอกเบี้ย คนที่เอามาปล่อยเงินให้เรา เอาเงินมาวางไว้ในสหกรณ์ก็เป็นคนรับผลประโยชน์ คือรับเงินปันผล ทุกคนโอเคไหมคะลูก เข้าใจตรงนี้ไหม เข้าใจหรือเปล่า อ่า ทีนี้เขาลงทุนมาที่นี่ สี่สิบ ล้าน เฮ้ย นักเรียน สี่สิบ ล้าน เยอะไหมคะ สี่สิบ ล้าน นักเรียนคิดว่าเยอะไหมคะ สี่สิบ ล้าน อ่า แล้วคิดดูเขาได้ครูอะได้ดอกเบี้ยปีละแค่ สองหมื่น แต่เขาได้ดอกเบี้ยคูณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ เขาได้ดอกเบี้ยปีละ สองล้าน สองล้านหนึ่งหมื่น เป็นไง เยอะแยะอลังการไหมคะ สองล้านหนึ่งหมื่น เยอะไหมคะ ไอ้ สองล้านหนึ่งแสน เยอะไหมคะ เยอะมาก ดูครู ครูได้แค่สี่เหมือนกัน สี่แสน เขาสี่สิบล้าน ครูได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อปี แต่เขาได้ สองล้านหนึ่งแสน ต่อปี แล้วเงินเนี้ยเป็นเงินที่แบบว่าเป็นการทำธุรกรรมเกี่ยวกับสหกรณ์เนี่ย คือเขาจะไม่ได้เป็นผลรายได้ เป็น เป็นรายได้ของเขาไม่ต้องไปยื่นเสียภาษีด้วยนะคะ เขาได้เงินฟรีๆมาเลย สบายๆ สองล้านหนึ่งแสน เห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าเราหาร สิบสอง เดือนปึ๊บ เขาได้เงินใช้เดือนละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นักเรียนคิดว่าเยอะไหมคะ เดือนละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เยอะไหมคะลูก เธอดูเงินเดือนครูเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นอะไร หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เออ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เธอคิดดู เขา เขาเหมือนเขาเอาเงินมาทำงานถูกต้องไหม เออ ถ้าเทียบแสดงว่าเขาจ้างคนอย่างครูเสาวลักษณ์เนี่ย สิบ สิบคน เขามีเงิน สี่สิบ ล้าน เขาจ้างคนอย่างครูเสาวลักษณ์ สิบ คน โอเคไหมคะลูก สิบ คนถึงจะได้เดือนละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เดือนละ โอเคไหมคะ เข้าใจตรงนี้ อ่า ดังนั้นคนที่เขามีกำลังทรัพย์ หรือคนที่เขาฉลาดในการลงทุน เราเรียกว่าเป็นความฉลาด อย่างครูเนี่ยถือว่าฉลาดและคิดทันเขา เขามาสอนครูทีหลังด้วย ครูคิดทันเขา แต่รูปแบบของครูคือเงิน เงินของครูมีน้อยใช่หรือใช่ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าครูมีเงินเท่าเขา ครูก็จะได้รับผลประโยชน์เหมือนเขาใช่หรือไม่ อ่า ดังนั้นนี่คือการลงทุนเบื้องต้น เขาเรียกว่าเหมือนเวลาที่เขาคุยกันเรื่องคนที่เป็นนักธุรกิจ เขาเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปต่อเงิน เขาไม่ต้องใช้แรงกายในการทำงานอะไรเลย แต่ว่าเขาใช้หัวสมองใช้เงินของเขา แล้วเขาก็ได้รับผลประโยชน์ตอบรับกลับมาเป็นของเขา ซึ่งง่ายแล้วก็สบาย เห็นไหมคะ ดังนั้นคือใครที่คิดเร็วกว่า คิดเป็นก่อน คนนั้นก็จะประสบความสำเร็จในการที่จะบริหารจัดการเรื่องเงินของตัวเอง เห็นไหม เราเริ่มคิดใหญ่แล้ว เฮ้ย เราไม่ได้แค่ออม สิบ บาท ยี่สิบ บาทแล้วเว้ย เราเริ่มเอาเงินของเราไปลงอะไร ไปลงอะไรลูก ลงอะไรคะ ลงทุน ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ นักเรียนเปิดกล้องหน่อยสิคะลูก เปิดกล้องเลย เดี๋ยวครูจะดูนะคะว่าตอนนี้มีใครเปิดกล้องให้ครูบ้าง อ่ะ เราจะได้มาดูซิปฏิสัมพันธ์ของเด็กเป็นยังไงบ้าง ใส่ใจในการเรียนมากนะ อ่ะ การอเนกเปิดแล้วถูกต้องแดงเถือกเลยนะคะ กล้องเสียนะคะ อ่า แล้วก็วลีพัฒน์ วาริพัฒน์ วาริพัฒน์ใช่ไหม วาริพัฒน์กล้องเธอทำไม ถ้าเอฟเฟกต์สีแดงทำไมล่ะ เปลี่ยนสิ ฮะ เออ วาริพัฒน์เนี่ย เออ เห็นไหม โอเค อันนี้นี่หนึ่ง เออ หนึ่งทับหกเนาะ วาริพัฒน์ เดี๋ยวก่อนกูหาชื่อก่อน วะ เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งทับหก ต้องเป็นสองทับหก เส้นเล็กน้ำตกอะไรล่ะ เมื่อตัวคุยกับสาวๆนั่นแหละ วลีพัฒน์ ก็ชื่อวีรพัฒน์ วีรพัฒน์ อ่า โอเค อ่า ตอนนี้ครูให้คะแนน โพไนท์ คือใครเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อน คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ปิ่น อ่ะเนี่ยเนี่ยหนูผู้หญิงคนเนี้ยพรพันนีเหรอ ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ พารินี พรลินีอะไรแล้วก็ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง พรลินีเลขที่เท่าไหร่เออเดี๋ยวฉันไปเรียนนะแก สี่สิบสอง เฮ้ยสี่สิบสองมันอ๋อโอเคโอเคพอลินีเนาะอ่าโอเคมีใครเปิดกล้องอีกเปล่าครูจะตามไปเก็บคะแนนให้ บุญสิตาภูลโชคโอเคอืมมีอะไรกินกันอร่อยเลยนะ <laughs> น่ะ เข้าในคอมเหรออ่านี่ไงกนกพรกนกพรเลขที่เท่าไหร่ลูก โอเค ภูลโชคอ่าเฮ้ย อ่ะเปิดแค่นี้นะเปิดแค่นี้นะครูอ่ะเทพพิทักษ์ก็เปิดแล้วจอดำนะคะ จอดำอาจจะเกิดแบบอินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่แข็งแรง เออ โอเคชานิชัยอะไรไม่รู้อะยังไม่เปิดนะจอดำๆอะ อันนี้มี มีเปิดสามคน แล้วก็โอเค ไม่เห็นปฏิภาณไม่เปิด ปฏิภาณไม่ได้เปิดนะอ่ะโอเคเมื่อสักครู่นี้อ่ะนักเรียนฟังครูนะคะเมื่อสักครู่นี้หนูได้รับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยความรู้เกี่ยวกับเรื่องการออมเยอะหรือยัง เยอะไหมคะลูก มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ไหม เมื่อกี้เสียงพออ่าพอลินีเนาะมีประโยชน์นะคะแล้วเวลาโตขึ้นเราจะมีวิธีการออมที่นอกเหนือจากครูได้เลยแต่วิธีการออมของครูก็ถือว่ามีประโยชน์กับพวกเราทุกคนใช่ไหมคะลูก เออเด็กๆเนี่ยฟังรู้เรื่องเข้าใจนะแต่พอครูไปแนะนำพี่คนที่เป็นคนโตเขาไม่รู้เรื่องอ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะพวกเรามองภาพออกปุ๊บเลยใช่ไหม เออแต่บางคนเขาจะมองว่า อะไรไม่มีใครทำหรอกบ้าเหรอไปกู้เงินมาฝากเข้าใจความหมายไหม อ่าก็คือเขาจะมองว่าไม่มีใครไปกู้เงินมาฝากหรอกแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมเอ้ยทำไมคุณถึงกู้เงินมาฝากเหตุผลเพราะว่ามันจะมี สี่แสน ห้าแสน ในอนาคตใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีเงินต้นคือเงินเก็บของเราเนี่ยเยอะสมมุติว่าวันหนึ่งเราอยากซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าบ้านที่ดินเราสามารถใช้เงินของเราที่เราเก็บเนี่ย กู้ออกมาเพื่อที่มาซื้อได้เพราะว่าอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เนี่ยครูคุยกับพวกเราว่าถ้าครูจะไปซื้อที่ดินจิ๋วจิ๋วบอกขายที่ดินพวกนี้แสนหนึ่งครูมีตังค์หมื่นกว่าบาทครูจะซื้อที่ดินจิ๋วไม่ได้ถูกต้องไหมคะลูก แต่ถ้าเกิดว่าครูมีเงิน ห้าแสน จิ๋วจะขายแสนหนึ่งครูสามารถกู้ออกมาได้ หนึ่งแสน เพื่อซื้อที่ดินของจิ๋วใช่นะคะครูสามารถซื้อที่ดินของจิ๋วได้เห็นไหมคะดังนั้นถ้าเกิดว่าครูไม่มีเงินตั้งต้น หรือครูไม่มีเงินเก็บเลยครูก็จะไม่มีเงินตรงนั้นโอเคไหมคะทุกคน อ่ะทีนี้นักเรียนคะที่ดินมูลค่าของที่ดินนักเรียนจำไว้ถ้าบ้านใครมีที่ดินพยายามอย่าขาย นักเรียนรู้ไหมว่าที่ดินมันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆรู้ไหมคะ ถ้าเป็นรถยนต์เป็นบ้านหรือเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีแต่มูลค่าที่เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆเหมือนเราซื้อรถยนต์หนึ่งคันมันก็จะหักไปเรื่อยๆราคาตลาดมันก็จะลดลงจากเราอ่าใช่ใช่โอเค อ่าใช่พอเราซื้อหกแสนปุ๊บเราก็จะลดลงห้าแสน สามแสน สองแสนจนขายได้หนึ่งแสนบาทนะคะจนปัจจุบันห้าปีสิบปีผ่านไปนะคะแต่ที่ดินเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอเควันนี้เราเรียนกันเรื่องพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทเรียบร้อยแล้วโอเคไหม ได้รับความรู้ไหมคะลูกได้รับความรู้ไหมคะทุกคน เนาะแล้วอ่าแล้วพวกเรากลับเอากลับไปใช้เป็นเทคนิคส่วนตัวเห็นไหมครูสอนคณิตศาสตร์เสร็จแล้วครูยังมาสอนเรื่องเอ่อหน้าที่พลเมืองก็คือให้พวกเรารู้จักการออมแล้วก็ใช้ชีวิตในประจำวันของเราให้ดีขึ้นด้วยดีไหมแบบนี้ เนาะ มีใครสอนแบบนี้ไหม ใช่ครับใช่ครับฉันถามว่ามีใครสอนแบบนี้ไหม ไม่มี มีครูคนแรกที่อ่าอ่ามีโอเคนึกว่ามีคนแรกที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องวิธีการคิดบริหารจัดการตัวเองอ่าโอเค ฮะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีอย่าลืมแจ้งชื่อเข้าเรียนแล้วทำคลิปวิดีโอส่งครูด้วยคลิปวิดีโอถ้าทักมาเออใช่ถ้าทักมาแล้วครูยังไม่ส่งให้ทักในกลุ่มเลยแล้วครูจะตามไปเก็บ เอ่อเพิ่มเพื่อนให้โอเคมันจะถึงจะเซฟวิดีโอกันได้สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ว่าไงเออเขาเลิกเรียนกันแล้วจ้าไป สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า